มือของผู้ประชาสัมพันธ์ก็คือ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาอยู่ในงานบุญทอดกฐินวัดสิริสุขารามนะครับ
ของโบราณ นะครับ
ที่ชัยบางไทรเป็นประธานกฐินนะครับ
ตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อร.5อาจจะก่อนนั้นนะครับนะก็ มีหลายอย่าง นะครับมีหลายอย่างทีเดียวครับ ให้ท่านได้ เรียกว่า ได้ดู นะครับถ้าได้ดูเป็นบุญตา ถ้าจับได้เป็นบุญมือ ถ้าบูชาเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักพิทักษ์รักษาเย่าเรือนของท่านได้นะครับขอให้ท่านอาราธนาให้ถูกต้องนะครับและหลวงพ่อท่านสร้างหน้าที่ดูได้ครับนะจับได้ดูได้ยกได้นะครับราคาติดอยู่นะครับ ราคาติดอยู่ที่ ห้างวัตถุโบราณนะครับ ราคาติดอยู่ขอน้ำเขาดิ เอา แม่ใหญ่ เอามาแจก พระ เอามาถวายพระ ครับ อ๋อ เอาลูกศิษย์หลวงพ่อเลยนะครับนะ ครับ อ้าวมาเลยตอนนี้ว่าง นะครับ คุณอารีออโต้แคร์ 30,000 บาท เอารายชื่อเดียวนะครับไม่ต้องอ่านเยอะคุณสนั่นนะครับ 5,000 บาทครับ ครับบัดนี้ปัจจัยของท่านอยู่ที่ฝ่ายการเงินของทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนครับโอ้ เจ้าของตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อมาถึงพอดีพอพูดถึงนะโอ้โห นี่เศรษฐีเมืองไทย
ขอบคุณครับ
เศรษฐีตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองนะครับโชติช่วงชฎวาลรัศมีสวยมากรัศมีส่งมากนะครับโอ้โหขาไม่ค่อยดีนะครับสวัสดีครับพี่ ผมโฆษกที่นี่ประจำวัดครับ หลวงพ่อได้ให้เกียรติผมนะครับบัดนี้นะครับ คุณมีชัยพัฒนประสิทธิ์และครอบครัวนะครับมาถึงแล้วครับในนามลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจ้าของตลาดไทยเจ้าของตลาดสี่มุมเมืองนะครับนะฮะครับ ครับ มาแล้วครับมาเยอะอีกมุมหรือเปล่าครับนั่งสองมุมนะครับ นางสุชาดาสุจิตราร่วมทำบุญสองท่านนะครับนะฮะซึ่งเป็นอัครมเหสีของเทพบุตรมัคคมนพ จ้ะสาธุนะครับช่วยติดหน่อยนะจ๊ะ พี่จ๋าน้องจ๋าอยากจะฟังอานิสงส์บิณฑบาตถ้าจะเล่าก็เล่าตอนนี้เลยกำลังรวมพล นะครับ ครับ ครับก็ ในตอนนี้นะครับ ก็ มาแล้วครับผลไม้ นะครับ คุณเพลินวงเล็บคุณเหน่งนะครับคุณสมจิตแก้วนะครับโอกาสคุณอรุณนะครับคุณแต่นะครับโอกาส แม่ค้ารายใหญ่อำเภอพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการบัดนี้ได้นำกระเช้าดอกมาอานำกระเช้าผลไม้โอ้โห จัดสวยมากเลยเนี่ย นะครับ พี่แอลคนไหนนะครับแอลอะนะ ครับสวัสดีพี่ เดี๋ยวผมก็จะไปพูดวัดกลางพระประแดงเนี่ยวัดกลางเนี่ยมีงานเมื่อไหร่ไม่รู้เลย วัดกลางพระประแดงนะครับอยู่ใกล้กันไหมพี่ วัดกลางพระประแดงอ่ะอยู่ใกล้กันใช่ไหมพี่อยู่ฝั่งไหนครับ อยู่ฝั่งพระประแดงนะครับเห็นไหมครับ ท่านที่มาจากบางโพบางซื่อบางซ่อนพระโขนงสำโรงบางนาบางแวกบางว่าคูหาสวรรค์พระประจันท่าเตียนบางขุนเทียนท่าพระราชบูรณะพระประแดงนะ เรื่อยไปจังหวัดสมุทรปราการป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดตากแห้งรสดีประเพณีรักวัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมครับท่านนะฮะ ทำไมมันถึงรู้ไปหมดนะฮะรู้ครับเพราะไปหลายจังหวัด จ้ะแต่ละจังหวัดเขาก็มีของดีประจำจังหวัดครับขอบคุณครับ ประธานชื่ออะไรครับคุณประธาน นะ วันชัยสุขสมจิตนะครับไปถวายหลวงพ่อเลยครับ เป็นประธานใหญ่ วันชัย อ๋อ วันชัยและครอบครัวสุขสมจิตนะครับ ครับ ครับที่สร้างวิหารโอ้คุณวันชัยสุขสมจิตครับและครอบครัวนะครับ ครับ คุณวันชัยสุขสมจิตนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับคุณวันชัยสุขสมจิตมาแล้วครับประธานนะครับที่สร้าง พิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเจ้าภาพสร้างพิพิธภัณฑ์ถวายวัดศิริสุขารามครับครอบครัวคุณ วันชัยนะครับ
เอาสีอะไรวะ มาสักสายเลย ไม่เป็นไรทัน
ครับ ตอนนี้
นี่เรามีนี่มาก่อนแล้วทีวีมาก่อนแล้ว
นะครับ ประธานมาแล้วครับ
ให้เขาทำไปหลายๆคลิป
ท่านที่ใจดวง นะครับยังหนุ่มอยู่เลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนขึ้นมาตรงนี้ได้
สร้าง ครับ
แล้วก็โซนนู้นน่ะเป็นโซนที่จำหน่ายเอาเงินร่วมกันทำบุญ
ครับ ครับ ผมกำลัง
อันนี้ไม่ขายแต่อันนู้นขาย
ผมประกาศอยู่ประกาศอยู่ครับประกาศอยู่ครับ
อันนี้จะเอาไว้ที่นี่
ครับ ครับโอ้โหศรัทธาแรงกี่ล้านเนี่ย พิพิธภัณฑ์นี้กี่ล้าน
ตั้งเป้าไว้7 ล้าน
ตั้งเป้าไว้7 ล้านครับ
ตอนนี้ก็หมดไป3 ล้านกว่าบาทแล้ว
คุณมีชัยนะครับ
วันชัย
คุณวันชัยนะครับ
ไม่เกิน3 ปี
ไม่เกิน3 ปีครับแกบอกไม่เกิน3 ปีครับในจำนวน
ของเท่านี้จะเอาไว้ที่ทั้งหมด
7 ล้าน อันนี้เธอมาเองใช่ไหม
สอง ใช่ใช่
ไปเอาที่ไหนมาสมัยไหนครับเนี่ย
สายประวัติศาสตร์
สายประวัติศาสตร์
วังหลวงวังหน้าวังหลวงเขาทำไว้ให้ในแผ่นดิน
บางหน้า อ๋อ
แต่เราไม่เห็นคุณค่าเขาเราเลยเก็บมา ก็หลายล้านบาทจะเอามาไว้ที่วิหาร
อ๋อ พิพิธภัณฑ์
วิหารเล็กวิหารสุขใจ
วิหารสุขใจ
ตามนี้
ครับ
พี่ก็ประกาศไปเรื่อยๆเพราะมีนี่ยูทูบเบอร์มาทำ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีจำหน่ายเล็กๆน้อยๆอ่ะใครจะร่วมทำบุญใส่ตู้นู่นไว้
ครับ
เนี่ยมีมา300 องค์
ครับ
องค์ละ300 บาทประกาศไปเลยที่เหลือเดี๋ยวจะให้อาจารย์แจกแม่ครัว
ครับโอ้โหคุณวันชัยเปิดใจกว้าง
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับผม
ประกาศนี้ให้โยมแม่ท่านหนึ่ง คุณโยมแม่พัฒนาจะมาร่วมทำบุญในเวเนตนี่นะ เวเนต มีคุณแม่พัฒนาช้างต่อ
ใจ
10,000 บาท
คุณสมใจขึ้นมาบนศาลาหน่อยครับคุณสมใจ ขึ้นมาบนศาลาหน่อยครับ คุณสมใจครับ
เดี๋ยวก็แยกไป คุณแม่พจนาช้างต่อ 10,000 บาทคุณหมอบุญชัยอิสระพิสิทธิ์ 50,000 บาท
นี่ที่เหลือก็
คุณวราชอรมุกตา 10,000 บาทและคุณเปรมอนันต์วรนนท์และครอบครัว 10,000 บาทรวมแล้ว 80,000 บาทของคุณโยมสายคุณโยมแม่พจนาช้างต่อ เวเนต เวเนตข้างๆวัดเนี่ยรวมทั้งหมด 80,000 บาทโมทนาสาธุด้วยของคุณโยมแม่ และดี 5,500 มีคุณพ่อคุณธรรมแม่ปรัง การพงพ่อพงพรหมราชและก็พ่อไร้แม่ทวีคุณเรวเวช คุณยงรักและครอบครัวพ่อสุกรและครอบครัว คุณโยมบัววัน อมรเวชเนี่ย จากมงคลวรเวช 5,500 โมทนาสาธุด้วยจะให้จริง
จะไปใส่ตู้ก็ได้
องค์ละ300ทั้งหมดใช่ไหม
พร้อมไหมวนรอบโบสถ์ในเรื่องนี้ไว้ก่อนวนรอบโบสถ์กันก่อนประชาชนลงมาก จะรอเจ้าภาพใหญ่นั่นแหละ ใหญ่ไหม เอาไปเตรียมเลย
ตอนนี้ประธานใหญ่คุณวันชัยมาแล้วและครอบครัวนะครับ เดี๋ยวไปวนรอบโบสถ์ก่อนครับ ครอบครัวคุณวันชัยและเพื่อนๆขึ้นมาบนศาลาครับ เฝ้าซองไว้หน่อยครับ ครับ ครอบครัวคุณวันชัยและเพื่อนๆขึ้นมาเฝ้าซองไว้หน่อยครับเพราะของมีคุณค่า ขึ้นมาข้างบนหน่อยครับ ขอบคุณครับ มานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆของคุณวันชัยครับและครอบครัวนะครับเพราะว่าของมีค่า อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ไปไหนนั่ง
ครับ
เอาอะไรมากิน
คอยนั่งดูหน่อยครับ
ถ้ามีใครร่วมขบวนประธาน แฟนน่าจะอยู่ข้าง
ไม่ได้ ครับ แม่พจนา ช่างต่อ 10,000 บาท นะครับคุณหมอวาบุญไทย 50,000 บาทนะครับคุณวลัยกรนะครับ 10,000 บาทนะครับรวมเป็น 80,000 บาทครับโอ้โหกฐินสามัคคีนี่ดีเนาะครับ พ่อบุญธรรมแม่ปลั่งนะครับ ปันเทงนะครับ เจ้าภาพใหญ่นะ 5,000 บาท 5,500 บาท เจ้าภาพใหญ่นะครับ ครับกับผู้ ครับก็นั่นเจ้าภาพใหญ่นะครับคุณวันชัย นะครับ อ้าวไปเลยนะครับ จ้ะเดินขึ้นขบวนเลยครับ ไประวังพัดลมนะครับ มัจฉาจระเข้ระวังพัดลมด้วย เพราะพัดลมไม่ได้ปิด
ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่มากับท่านเสี่ยวันชัยสุขสมจิตนะครับคณะทั้งหมดเลยนะครับขอเชิญด้านบนศาลาการประเรียนนะครับที่จะพร้อมในการเคลื่อนขบวนนะครับตอนนี้เสี่ยวันชัยท่านรออยู่ คณะพี่น้องของท่านวันชัยสุขสมจิตนะครับคณะเจ้าภาพใหญ่ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านมาที่ด้านบนนะครับท่านวันชัยท่านรออยู่เราจะได้นำสู่การเคลื่อนขบวน นะครับญาติพี่น้องท่านพี่วันชัยสุขสมจิตนะครับตอนนี้แม่ทองหยิบสุขสมจิตก็อยู่บนนี้แล้วนะครับเราจะได้เคลื่อนขบวน ผ้าไตร องค์ประธานนะครับตลอดจนไตรบริวารไปเวียนรอบโบสถ์นะครับณเวลานี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่มีไตรอยู่ในมือก็ขอให้ท่านลงจากศาลาแล้วไปตั้งขบวนที่จะแห่พร้อมกันได้เลยนะครับตอนนี้ครับ
ขอขอบคุณนะครับขอประกาศรายชื่อนะครับคุณพ่อสมหมายกองสมบัตินะครับและครอบครัว 2,000 บาทครับ
อันนี้ให้โยมที่มีผ้าไตรแล้วให้โยมไปรอที่โบสถ์ได้เลย
ครับ
โยมที่มีผ้าไตร
คุณประมลนะครับ คุณ วาสนา นะครับ 1,000 บาทครับ แสงเชียร์นะครับ แสงเชียร์ครับนะขอโทษด้วย ใครจะเพี้ยนตัวเลขในตา นะครับ พูดอะไรก็พูดได้ นะบางครั้งบางทีมาเจอตัวหนังสือก็มันพลาดขอโทษด้วยนะครับ ครับ สวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีครับสวัสดี เพสบายดีได้ข่าวว่าเมื่อคืนมา
โยมเตรียมไตรแล้วก็เตรียมพุ่ม เอาเราไปแห่ด้วยพุ่มที่ถ้าเรากระป๋องมันหนักเรา เฉพาะก้านไปก็ได้ไปร่วมกัน
ตอนนี้ได้นำผ้ากฐินณฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต ได้ไปวนรอบอุโบสถแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ